ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ。
หน้าไหน
อ่าดูข้อหนึ่งพร้อมกันนะครับ
ใช่เหรอ
เขาบอกว่า เขาให้ตารางจำนวนข้อมูลประชากรในอำเภอหนึ่งมานะครับเขาถามว่าเรียงลำดับจากมากไปหาอะไรครับ
น้อย
อ่ามากไปหาน้อยนะ
ครูคะหน้าไหน
จังหวัดใดที่มีประชากรน้อยที่สุด สองตำบลสุดท้าย อ่ามองเลยอันดับหนึ่ง ตำบลอะไรมีมากสุดครับถามตำบลเนาะ
รวมใจ
รวมใจอันดับหนึ่งเลยมากสุดอันดับสองคือ
ใจบุญ ใจบุญ เสียสละ
ใจบุญอันดับสามคือ
สามัคคี
สามัคคีอันดับสี่คือ
เสียสละ
เสียสละอันดับห้าคือ
เอื้อเฟื้อ
เอื้อเฟื้อเขาถามว่าสองตำบลสุดท้ายตอบ สี่กับห้าใช่ไหม สี่กับห้าคือตำบลอะไรครับ
สามัคคีกับเสียสละ
คือตำบลอะไรนะ
สามัคคีกับเสียสละ
สองตำบลสุดท้ายนะ สองตำบลสุดท้ายตอบข้อไหนครับ
ตอบข้อ สี่
เสียสละกับเอื้ออะไร
เอื้อเฟื้อ
เอื้อเฟื้อตอบข้อ อ่าตอบข้อหนึ่งนั่นเองปรบมือตัวเองหน่อยครับ ครับดูข้อสองพร้อมกัน อ่าดูข้อสองพร้อมกันเลยนะครับเขาบอกว่าน้ำผลไม้บรรจุกล่องใส่ลังขายดังนี้ อันแรกน้ำผลไม้รวมเห็นไหมครับขายได้ครึ่งลังใช่ไหมเศษหนึ่งส่วนสองลังนะครับน้ำส้มขายได้เศษหนึ่งส่วน หกลิ้นจี่ขายได้เศษหนึ่งส่วน
ส่วนสาม
สาม น้ำองุ่นขายได้เศษหนึ่งส่วน
สี่
คำถามคือ ร้านค้าแห่งนี้ขายผลไม้ชนิดใดได้ มากที่สุด
ที่สุด
อ่า
อ๋อ รู้แล้ว
การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำส่วนให้ ให้เท่ากันนะครับ
ใช่ อันที่ คุณหน่อยเคยสอนแล้วเศษส่วน
อ่าดู น้ำผลไม้อันนี้ส่วนสองใช่ไหมส่วนสองส่วนหกส่วนสามส่วนสี่ต้องทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ครับถึงจะเท่ากันได้ สี่แม่เนี่ยครับแม่สองแม่หกแม่สามแม่สี่มีเลขอะไรเหมือนกัน ในสูตรคูณ
หนึ่ง
ไม่ใช่ครับแม่สูตรคูณสองหกสามสี่ต้องทำคอรนอให้เท่ากันใช่ไหมครับเพราะงั้นครูก็ต้องทำส่วนเป็นเท่าไหร่ครับสิบสองนั่นเองนะ อ่ะดูพร้อมกันเลยนะครับ ตัวแรกครึ่งลังใช่ไหม ครูอยากให้ส่วนเป็นสิบสองครูเลยคูณหกทั้งเศษและ ส่วนคำตอบที่ได้คือ หก หนึ่งเป็นหกข้างล่างหกส่วนอะไรครับ หกส่วนสิบสองได้แล้วนะต่อมาตัวที่สองครับเป็นหกแล้วใช่ไหมครับครูก็เลยคูณสองทั้งเศษและ ส่วนนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณสองได้สอง หกคูณสองได้ สิบสองอ่าน้ำส้มได้เศษสองส่วนสิบสองนะครับต่อมา น้ำอะไรครับ น้ำลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่สามคูณได้สิบสองครับ สามคูณสี่ก็จะได้สี่ส่วนสิบสองอ่าดูนะ ต่อมาครับ น้ำองุ่นสี่แล้วก็ต้องคูณสามทั้งเศษและส่วนจะได้สามส่วนสิบสองอ่ะดูซิน้ำใดมีมากที่สุด
อ่ะอ่ะ น้ำส้มนะผลไม้รวมครับ ผลไม้รวมไม้รวม
อ่าผลไม้รวมตอบข้อข้อสี่นั่นเองนะครับ
หนึ่ ง
ผลไม้รวม
เย้
อ่ะมาดูวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองวิธีแรกเราทำส่วนเท่ากันไปแล้วใช่ไหมวิธีสองเนี่ยครูจะสร้างบล็อกขึ้นมานะครับสี่บล็อกเท่ากันนะมองให้เท่ากันละกันนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็สี่แบบนี้อาจจะเบี้ยวบ้างนะครับอันแรกคือผลไม้รวมนะครับรวมเนี่ยหนึ่งในสองเห็นไหมแปลว่าครึ่งหนึ่งละนะครับครึ่งหนึ่งน้ำส้มหนึ่งในหกใช่ไหมครับเห็นไหมครูก็ระบายสีแค่หนึ่งในหกต่อมาน้ำลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่หนึ่งในอะไรหนึ่งในสามต่อมาน้ำองุ่นนะครับหนึ่งในหนึ่งในสี่เห็นไหมครับดูปริมาณก็รู้เลยเห็นไหมว่าอะไรมากอะไรน้อยสุดนะครับเพราะงั้นเขาถามว่าชนิดใดได้มากที่สุดก็ต้องตอบเป็นผลอะไรครับผลไม้รวมนั่นเองนะครับตอบข้อตอบข้อสี่อ่ะดูข้อสามพร้อมกันนะครับครูเขียนประโยคสัญลักษณ์บนกระดานดังนี้นะครับข้อหนึ่งเนี่ยดูนะ สี่หมื่นห้าพันห้าสิบ ลบกับอะไรก็ไม่รู้ลบแล้วคำตอบคือ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมอ่าครูถามว่าถ้าครูอยากรู้เนี่ยว่าในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยคือเลขอะไรต้องนำสองตัวนี้มาทำอะไรกันครับ
ลบ
ลบกันเก่งมากใช่ไหมลบกันเพราะงั้นครูอยากรู้ว่าข้อหนึ่งตอบอะไรนะครับอ่ะคิดพร้อมกันเลยนะครับดูเนี่ยนะว่าข้อหนึ่งข้อหนึ่งตอบนำเลขเลขมากตั้ง สี่หมื่นห้าพันห้าสิบ ไปลบกับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับลบกันศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ห้าลบห้าได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งได้ไหมยืมมาหนึ่งเป็นสิบ สิบลบหนึ่งเหลือเก้า ห้าให้ยืมไปแล้วเหลือสี่ สี่ลบสองเหลือสองนะครับ สี่ลบสองเหลือสองคำตอบคือในช่องว่างนั้นน่ะต้องเป็น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ใครตอบถูก
สองพัน
นิดใช่ไหมครับอ่านิดตอบถูกนะครับนิดตอบถูกตัดข้อไหนทิ้งตัดสามกับสี่ใช่ไหมต้องเหลือข้อที่มีนิดเอาไว้นะครับอ่าต่อมา เช็คข้อสองกันเลยพร้อมไหมครับ เรามาดูข้อสองกันนะครับข้อสอง หาคำตอบกันนะครับครูถามแบบนี้ สี่เหลี่ยมบวกกับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ได้ สามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ครูถามว่าอยากรู้ว่าสี่เหลี่ยมเป็นเลขอะไรต้องนำสองจำนวนนี้มาทำอะไรกัน
ยก
ลบกันก็นำเลขมากตั้งใช่ไหมครับ
ก็ได้
เลขมากตั้งลบด้วยเลขอะไรครับ เลขน้อยนะ อ่ะลบเลขพร้อมกันเลยนะครับ
สามหมื่น
ดูหลักหน่วยเลยศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ห้าลบศูนย์ได้ สองลบสองเหลือศูนย์ ห้าลบสองเหลือ
สาม
สาม สามลบหนึ่งเหลือ
หนึ่ง
เหลือสองใครตอบถูก ข้อสอง
แก้ว
ใครนะแก้วนะครับผู้ถามในโจทย์แก้วเพราะฉะนั้นคนที่ตอบถูกคือนิดและแก้วตอบข้อตอบข้อสองนั่นเอง อ่ะดูข้อสี่พร้อมกันคุณครูแจกบัตรประโยคสัญลักษณ์ให้เด็กสี่คนหาคำตอบนะครับกุ้งเจนบอสน้ำ ทุกคนดูแบบนี้นะ
นี่ขอ
เจ็ด
สามสิบสี่
เจ็ดคูณกับอะไรไม่รู้ได้หกร้อยสามสิบใช่ไหมครับแปลว่ามีเจ็ดบวกกันกี่ครั้งจะได้หกร้อยสามสิบเพราะงั้นให้นำเจ็ดไปทำอะไรครับ นำไป นำไปหารนะคะนำไปหารเพราะฉะนั้นดูเลยครูหาของกุ้งก่อนนะ อ่ากุ้งก็นำหกร้อยสามสิบหารด้วยอะไรครับ หารด้วยเจ็ด เจ็ดแล้วหกสิบสาม เจ็ดเก้าเป็น หกสิบสามลบกันเหลือศูนย์ดึงอะไรลงมาดึงศูนย์ เจ็ดอะไรได้ศูนย์ เจ็ดศูนย์เป็น ศูนย์นะครับลบกันเศษศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ กุ้งต้องเป็นเลขอะไรครับเก้าสิบใช่ไหมแต่กุ้งตอบจริงๆเท่าไหร่ แปดสิบกุ้งผิดตัดกุ้งทิ้งจึ๊บจึ๊บชึบชึบ ต่อมาเช็คใครต่อ เช็คใคร เช็คเจนนะครับสี่เหลี่ยมของเจนคูณกับแปดแล้วได้เจ็ดสิบสองใช่ไหมแปลว่าแปดบวกกันกี่ครั้งจะได้เจ็ดสิบสองอ่าเป็นกี่เท่า หาได้จากอะไรครับ เพราะฉะนั้นครูต้องหาได้จากนำเจ็ดสิบสองตั้งหารด้วยแปด แปดได้เจ็ดสิบสองครับ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง แต่เจนตอบเท่าไหร่ข้อนี้เจนตอบเก้าถูกไหม ว้าวกุ้งถูกเจนถูก ใครถูกนะอ๋อกุ้งผิดใช่ไหมครับแต่เจนถูกใช่ไหมครับเจนถูกตอบข้อ ตอบข้อสองได้เลยเพราะมีชื่อเจนนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมีราคาดังนี้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาดังนี้หม้อหุงข้าว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โทรทัศน์ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คำถามคือ อารีซื้อโทรทัศน์ หนึ่งเครื่องหม้อหุงข้าวหนึ่งใบ แล้วเหลือเงินอีก สองพันสี่ร้อยสามสิบ เดิมอารีมีเงินกี่บาท ข้อนี้นะครับเขาให้ตอบเป็นประโยคอะไรครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะ ตอนแรกมีเงินกี่บาทความหมายคือเงินที่เหลือไปรวมกับเงินที่จ่ายไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็นำมาทั้งหมดมาทำอะไรกัน
มาบวก
บวกกันก็คือรายจ่ายคือราคาของหม้อหุงข้าวใช่ไหม รายจ่ายมีอะไรบ้างอ่ะ
บวกกันสามรอบ
อ่าราคาโทรทัศน์นะครับเก้า เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบไปรวมกับราคาหม้อหุงข้าว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปรวมกับเงินที่ เหลืออีก สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับตอบข้อ ตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าร้านค้ามีเชือกยาวสามร้อยเมตร ตัดแบ่งเป็นเส้นละกี่เมตรครับ สองเมตรเท่าๆกันนะตัดโชะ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 สองเมตรเท่ากัน แล้วขายไปเส้นละกี่บาทครับ สิบบาทแปลว่าครูต้องหาให้ได้ก่อนว่ามีกี่เส้นใช่ไหมตัดได้กี่เส้นแล้วค่อยไปคูณกับอะไรครับคูณกับสิบนะครับเพราะเขาถามว่าขายหมดแล้วได้เงินกี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะได้เงินนะครับ กี่บาทครับก็นำสามร้อยไปหารกับอะไรครับ หารสองใช่ไหมจะได้เป็นจำนวนเส้นออกมา ใช่ไหมครับพอได้เป็นจำนวนเส้นเสร็จแล้วค่อยไปคูณกับอะไรครับ คูณกับสิบนั่นเองนะครับจะได้เงินอ่ะ สามร้อยหารสองได้เท่าไหร่ครับ
ได้เยอะ
หารทีละตัวนะดูตัวแรกเลขสามก่อนสองอะไรได้สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งเป็นสองลบกันเหลือหนึ่งดึงศูนย์ลงมาสองอะไรได้สิบ
สองห้าสิบ
ใช่ดึงศูนย์ลงมาสองอะไรได้ศูนย์ก็สองศูนย์เป็นศูนย์ใช่ไหม เศษศูนย์ลงตัวพอดีนะครับเพราะงั้นข้อนี้ตอบ ได้ทั้งหมดกี่เส้นครับหนึ่งร้อยห้าสิบเส้นใช่ไหมครับเส้นละกี่บาท
เส้นละสิบบาท
อ่าสิบบาทเพราะงั้นหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสิบเราก็นำสิบห้าคูณหนึ่งเป็นสิบห้าใช่ไหมแล้วนำศูนย์ที่เหลือเนี่ยมาเติมท้ายแบบนี้เข้าใจไหมครับตอบข้อไหนครับ
ตอบข้อ
อ่าอ่าดูข้อแปดก่อนนะครับนะข้อแปดมีขนมชั้นหนึ่งถาดตัดเป็นกี่ชิ้นครับ แปดชิ้นเท่ากันใช่ไหม นิดได้ไปสามในอะไรสามในแปดนัดได้ไปสองใน สองในแปดใช่ไหมครับคุณทำแบบนี้พวกหนูจะได้เข้าใจสมมติคุณมีขนมชั้นนะครับสีเขียวแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนี่ครูแบ่งเป็นแปดส่วนนะ ใช่ไหมครับ
ให้น้องนับสอง
อ่า แปดส่วนหรือยัง แปดส่วนแล้วใช่ไหมเพราะทั้งหมดต้องมีแปดส่วนเข้าใจไหมครับ นิดบอกชอบกินมากเลยเอาไปสามชิ้นนิดกินแคบแคบแคบอ่านิดกินแต่ละสามนะครับ นัดกินอีกกี่ส่วนครับ สองส่วนใช่ไหม คุณถามว่าจะเหลือทั้งหมดกี่ส่วน เหลือกี่ส่วนครับ อ่าเหลือเหลือสาม สามในอะไร
สาม
สามส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วน แปดส่วนใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอบข้อ ตอบข้อสามนั่นเอง ข้อสิบสองบอกว่าวิชัยมีเงินออมดังนี้ดูนะ มีแบงค์ร้อยกี่ใบครับเป็นเงินกี่บาท
สอง
สองร้อยเก่งมาก
สองร้อย
ต่อมาครับมีแบงค์ยี่สิบจำนวนห้าใบเป็นเงินกี่บาท
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเก่งมากเลยต่อมา แบงค์ห้าสิบเห็นไหมธนบัตรห้าสิบบาทจำนวนสามฉบับเป็นเงินกี่บาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบเก่งมากเลยต่อมาเหรียญสิบสามเหรียญเป็นเงิน
สามสิบบาท
ว้าวว้าเป็นเงินสามสิบบาทครูถามแบบนี้วิชัยมีเงินทั้งหมดกี่บาท สองร้อยหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สามสิบอ่ะใครรู้บ้างรวมกันเป็นกี่บาท
สามร้อย
ใช่ครับ วิชัยมีเงินกี่บาทครับ
สี่ร้อย
หนึ่งร้อยบวกร้อยห้าสิบ เอาไม่ใช่สองร้อยใช่ไหม สองร้อยบวกอะไรครับ
สามร้อยแปด
สองร้อยบวกร้อยห้าสิบ บวกหนึ่งร้อยบวกอะไรครับ
สี่ร้อยแปดสิบ
อ่าเป็นเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยแปดสิบ
วิชัยมีเงินทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบบาท ดูนะวิชัยอยากได้อะไร อ่าวิชัยอยากแปลงร่างนะครับวิชัยอยากได้ชุดกีฬาชุดอุลตร้าแมน
ห้าร้อยห้า
เสื้อนี้ราคากี่บาทครับ
ห้าร้อยห้า
ตังพอไหมอ่ะ
ไม่พอ
ไม่พอก็ถามว่าวิชัยต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาทถึงจะซื้อชุดได้เห็นคำว่าอีกไหม อีกขาดอีกเท่าไหร่ให้นำมาทำอะไรกัน
บวก ลบ
มีสี่ร้อยแปดสิบแต่เสื้อมันห้าร้อยห้าสิบต้องจ่ายหาเพิ่มอีกกี่บาท
หาร เจ็ด
หาเพิ่มอีกกี่บาทถึงจะได้เอามาทำอะไรกัน
เอามาบวก
เอาใหม่นะนำเลขห้าร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยแปดสิบมาทำอะไรกัน
ลบหาร
เอาใหม่ฟังใหม่เช่นตอนนี้ครูไม้มีเงินแปดบาทใช่ไหม แต่น้ำหวานสิบบาทครูไม้ต้องหาเพิ่มอีกกี่บาท
สองบาท
ใช่เพราะงั้นนำสิบกับแปดมาทำอะไรกัน
บวก ลบ ลบ ลบ
เอาใหม่นะ ผมน้ำหวานแก้วละสิบบาทใช่ไหม ครูไม้มีเงิน แปดบาทใช่ไหมครูไม้ซื้อได้ไหม ครูไม้ต้องหาเพิ่มอีกกี่บาท
สองบาท
หนูรู้ไงว่าเป็นสองบาทหนูเอาสิบกับแปดมาทำอะไรกัน ทำอะไรนะ
คูณ คูณ
อ่านำมาลบกันนะครับโอ้ตายแล้วนะครับ ดูนะ ต้องหาเพิ่มอีกนำห้าร้อยห้าสิบมาลบอะไรครับ สี่ร้อยแปดสิบนั่นเอง นะครับ อ่าลบเลยศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ห้าลบแปดได้ไหม ได้ไหมครับ อ่า ไม่ได้ ห้าก็เลยยืมหนึ่งเป็นสิบอะไรครับ สิบห้า สิบห้าลบแปดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
อ่า เหลือเจ็ดเก่งมาก ห้ายืมแล้วเหลือ สี่ สี่ลบสี่เหลือ
เหลือศูนย์
อ่า เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้หาเพิ่มอีกกี่บาท เจ็ดสิบบาทตอบข้อหนึ่งนั่นเอง